สวัสดีครับทุกคนครับผม nuenglc นะครับอาจจะเห็นว่าวันนี้เปิดรายการแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ EP นี้เป็น EP แรกนะครับที่ผมจะพาทุกคนไปยังสถานที่หลอนๆที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับพาไปดูสถานที่จริงๆเลยนะครับซึ่งเรื่องราวเนื้อหาใน EP นี้นะครับจะไม่ใช่เป็นการไปเที่ยวลบหลู่หรือว่าเป็นการล่าท้าผีหรือไปลองของเลยนะครับแต่จะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับสถานที่แห่งนั้นนะครับซึ่ง EP นี้เป็น EP แรกนะครับผมจะพาทุกคนไปยังที่จังหวัดพังงาครับบอกเลยครับว่าสถานที่ที่ผมจะพาทุกคนไปนั้นเนี่ยในอดีตนะครับถือว่ามีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นมากมายเลยครับและจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ไปเพื่อนของคุณรับฟังด้วยนะครับว่าที่จังหวัดพังงาก็มีเรื่องหลอนเหมือนกันนะครับ EP นี้เป็น EP แรกนะครับที่ผมจะพาทุกคนออกนอกสตูดิโอไปยังสถานที่หลอนๆที่เกิดขึ้นจริงครับ EP นี้เริ่มต้นกันที่สนามบินสุวรรณภูมิครับเป็นสนามบินที่ผมเคยเล่าให้ทุกคนฟังว่ากว่าจะสร้างสนามบินแห่งนี้เสร็จก็เจอเรื่องหลอนๆมานับครั้งไม่ถ้วนเลยครับหลายๆคนที่ทำงานอยู่ที่สนามบินแห่งนี้ก็มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่ายังไงก็ต้องเจอเรื่องหลอนๆครับ ผมมาถึงที่สนามบินจังหวัดภูเก็ตในช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเกือบจะ 6 โมงแล้วครับซึ่งการเดินทางมาที่จังหวัดภูเก็ตในครั้งนี้ยังไม่ใช่เป้าหมายหลักในการออกเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นกันนะครับ บรรยากาศในวันนั้นที่ผมมาถึงเนี่ยรู้สึกถึงความเงียบสงบไม่วุ่นวายแม้ในอดีตสถานที่แห่งนี้จะไม่เคยเงียบสงบแบบนี้มาก่อนแต่หลังจากเกิดโรคระบาดโควิด -19 อะไรหลายๆอย่างก็ดูที่จะเปลี่ยนแปลงไป ผมได้รับการติดต่อจากน้องผู้หญิงปริศนาท่านหนึ่งครับเธออาสาที่จะพาผมออกเดินทางจากจังหวัดภูเก็ตไปยังอำเภอเขาหลักจังหวัดพังงาในค่ำคืนนี้ ซึ่งเธอเองบอกให้ผมนั้นรออยู่ที่สนามบินแห่งนี้แล้วเดี๋ยวออกเดินทางไปพร้อมกัน ตอนนี้ก็มีบางอย่างผิดพลาดนะครับ นัดกันไว้แต่ว่า รอแล้วชั่วโมงกว่ายังไม่มีใครมารับเลย
หลังจากนั้นไม่นานครับน้องผู้หญิงปริศนาคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับรถยนต์ของเธอที่จะพาผมและทุกๆคนนั้นมุ่งหน้าออกเดินทางไปยังเป้าหมายหลักที่แท้จริงกันซึ่งอยู่ห่างไกลไปประมาณ 1-2 ชั่วโมงได้ครับสถานที่แห่งนี้ที่ผมจะพาทุกๆคนไปอยู่ที่อำเภอเขาหลักจังหวัดพังงานั่นเองครับ ซึ่งการเดินทางออกนอกจังหวัดภูเก็ตจำเป็นที่จะต้องผ่านด่านท่าฉัตรไชยซึ่งเป็นด่านที่อยู่ข้างหน้าผมตอนนี้นี่แหละครับด่านนี้นะครับเปรียบเสมือนเป็นประตูเข้าออกของจังหวัดภูเก็ตทางเดียวเท่านั้นที่คุณจะสามารถเข้าและออกจังหวัดภูเก็ตได้ใกล้ๆกับด่านแห่งนี้ก็จะมีสถานที่ที่หนึ่งครับที่เมื่อผ่านด่านท่าฉัตรไชยออกมาแล้วเราจะพบกับสะพานข้ามฝั่งไปยังจังหวัดพังงาและที่สำคัญครับสะพานแห่งนี้ก็มีเรื่องราวหลอนๆเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน เป็นตำนานแห่งความรักของคู่บ่าวสาวที่ใครหลายๆคนจะรู้จักกันดีครับว่าเรื่องราวของทั้งคู่นั้นจบไม่ค่อยดีเท่าไหร่จนกลายมาเป็นเรื่องราวของ ตำนานรักสารสินนั่นเองครับไว้เดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยผมจะมาเล่าเรื่องราวของตำนานรักสารสินให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในขณะที่ผมกำลังนั่งรถไปอย่างเพลินๆนี้แหละครับน้องผู้หญิงคนนั้นก็บอกกับผมครับว่า ตอนนี้เราได้มาถึงยังจุดเริ่มต้นที่จะเข้าสู่เขาหลักกันแล้ว เส้นทางต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นทางที่คดเคี้ยวข้ามเขาเพื่อพาผมและทุกๆคนไปยังอำเภอเขาหลักกัน สถานที่ที่ผมต้องการจะไปนั่นก็คือ ศาลพ่อตาเขาหลักหรือศาลเจ้าพ่อเขาหลักนั่นเองครับซึ่งเราจะผ่านตอนที่ใกล้จะลงเขาแล้วแต่เราจะไม่สามารถที่จะจอดรถลงไปได้ในตอนเวลากลางคืนนะครับเพราะว่าจุดนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายครับในอดีตนะครับเส้นทางนี้เนี่ยชาวบ้านที่สัญจรไปมาในเวลากลางวันหรือแม้กระทั่งในเวลากลางคืนนี้แหละครับ หลายๆคนเนี่ยมักจะเห็นครับว่า จะมีสัตว์ร่างดำขนาดใหญ่ ออกมาเดินเล่นอยู่ข้างถนนบ้างออกมาเดินอยู่กลางถนนบ้างก็มีบ้างก็เห็นว่าเป็นงูยักษ์เลื้อยตัดหน้ารถในระยะกระชั้นชิดจนคนขับต้องเบรกตัวโกร่งเลยครับแต่พอเมื่อลงมาดูครับกลับไม่พบสัตว์ชนิดใดๆอยู่ที่หน้ารถเลย และถ้าหากย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไปเมื่อสมัยประมาณ30 ปีก่อนนี้ เคยมีเรื่องราวหลอนๆเกิดขึ้นครับเพราะว่ามีชาวบ้านหลายคนนั้น พบเห็นชายร่างใหญ่ผิวดำนั่งตระหง่ายอยู่บนยอดหิน และในขณะเดียวกันครับผู้ชายร่างใหญ่คนนั้นก็ยกมือขึ้นมาทำท่าจะกวักเรียกหลายๆคนให้เข้ามา ว่ากันว่าชายร่างใหญ่ที่พบเห็นกันนั้น คือพ่อตาเขาหลักนั่นเองครับ ซึ่งในอดีตนะครับมีชาวบ้านเนี่ยเล่าต่อๆกันมาว่าใต้หินหลักเดิมนั้น มีอัฐิของพ่อตาเขาหลักอยู่ครับซึ่งเดิมทีนะครับจุดที่พบหินหรือว่าศาลเดิมที่ตั้งอยู่เนี่ยจะอยู่แถวๆทางลงเขาครับจุดเดิมที่พบนะครับรูปร่างเป็นหินทรงเจดีย์สูงประมาณ7เมตรได้จะต้องเดินลงเขาไปหาแต่ในปัจจุบันครับชาวบ้านเนี่ยได้ร่วมใจกันสร้างศาลแล้วก็หินจำลองรวมถึงรูปปั้นจำลองของพ่อตาเขาหลักไว้ให้ผู้ที่สัญจรไปมาเนี่ยได้สักการะบูชาท่านได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ
ครับหลังจากที่ผมบอกว่าผมจะพาทุกคนมาที่จังหวัดพังงาครับพอดีว่าวันนั้นที่ผมมาถึงที่ภูเก็ตเนี่ยมันเป็นช่วงเวลากลางคืนแล้วครับซึ่งเวลากลางคืนเนี่ยไม่สามารถที่จะไปยังสถานที่แห่งนี้ได้ครับเพราะว่าจุดนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมืดแล้วก็อันตรายครับวันนี้ผมก็เลยจะพาทุกคนไปยังสถานที่ที่ผมบอกในช่วงเวลากลางวันครับใครหลายๆคนที่เคยมาเขาหลักเนี่ยจะต้องผ่านจุดนี้ประจำครับแต่ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนเนี่ยอาจจะไม่รู้มาก่อนครับว่าประวัติของสถานที่แห่งนี้นั้นมีความเป็นมาอะไรยังไงบ้างแล้วมีเรื่องหลอนอะไรเกิดขึ้นนะครับวันนี้ผมก็เลยจะพาทุกคนไปยังสถานที่แห่งนี้กันครับนั่นก็คือศาลเจ้าพ่อเขาหลักที่จังหวัดพังงาครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาใกล้จะถึงกับศาลเจ้าพ่อเขาหลักเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าศาลเจ้าพ่อเขาหลักเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ
ศาลเจ้าพ่อเขาหลักหรือศาลพ่อตาเขาหลักนะครับจะเป็นศาลเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งครับที่ชาวบ้านนั้นนับถือกันเป็นจำนวนมากนะครับชาวพังงาเนี่ยจะรู้จักกันดีครับบางคนเนี่ยก็จะเรียกว่าศาลพ่อตาครับซึ่งตามภาษาถิ่นศาลพ่อตานี้ก็หมายถึงศาลเจ้าพ่อเขาหลักนั่นเองครับชาวพังงาหรือว่าชาวบ้านที่สัญจรผ่านเส้นทางนี้นะครับเมื่อผ่านศาลเจ้าพ่อเขาหลักหรือว่าศาลพ่อตาเขาหลักเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆคนที่ผ่านไปผ่านมาก็จะบีบแตรกันบ้างก็ลงมากราบไหว้สักการะบูชาขอพรต่างๆเช่นขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้มีโชคลาภต่างๆรวมไปถึงขอให้มีบุตรหรือมีลูกนั้นก็สมดังปรารถนาครับแต่สิ่งเดียวที่ขอไม่ได้นั่นก็คือห้ามบนว่าขอให้ไม่เป็นทหารนะครับใครก็ตามที่บนเรื่องการไปเป็นทหารหรือว่าขอให้จับได้ใบดำอะไรเนี่ยจะไม่มีใครจับได้ใบดำครับส่วนใหญ่จะถูกจับได้ใบแดงทั้งหมดเพราะว่าในอดีตเจ้าพ่อเขาหลักหรือพ่อตาเขาหลักเนี่ยเคยเป็นทหารเอกมาก่อนครับ ในจุดที่ตั้งศาลปัจจุบันหรือว่าศาลที่เรากำลังสักการะอยู่นี้นะครับเป็นจุดที่สร้างขึ้นมาใหม่ครับชาวบ้านเนี่ยร่วมใจกันสร้างขึ้นมานะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่จะบูรณะใหม่ในปัจจุบันนี้นะครับศาลพ่อตาเขาหลักเนี่ยสร้างปาฏิหาริย์จนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่างๆถึงกับตะลึงเลยครับเพราะว่าตอนนั้นเองนะครับเขาหลักโดนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าทะเลอันดามันครับทำให้ฝนตกหนักแล้วก็ลมกรรโชกแรงจนต้นไม้ใหญ่หลังศาลเนี่ยโค่นลงมาครับแต่ปรากฏว่ารูปหล่อพ่อตาเขาหลักไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆเลยครับ
ครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่ศาลพ่อตาเขาหลักแล้วนะครับ ซึ่งข้างหลังผมนี้ก็จะเป็นศาลพ่อตาเขาหลักนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะติดกับถนนนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นอุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลูกนะครับ ระหว่างทางก็เวลามีรถผู้คนผ่านมาเนี่ยเขาก็จะบีบแตร สักการะพ่อตาเขาหลักกันนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ แล้วผม มีโอกาสดีครับว่าพอดีมาเจอกับ พี่ท่านหนึ่งครับ มาจุดประทัดแก้บนพอดีนะครับ
หลักๆของการแก้บนครับเมื่อบนสำเร็จแล้วเนี่ยก็จะมาแก้ด้วยการฉายหนังกลางแปลงบ้างการเล่นมโนราบ้างการถวายรูปปั้นไก่บ้างปั้นเสือรูปปั้นช้างอะไรต่างๆบ้างนะครับแต่สิ่งสิ่งหนึ่งครับที่ห้ามบนแล้วก็ห้ามถวายท่านนั่นก็คือ ห้ามบนด้วยสุราและอาหารคาวทุกชนิดครับเพราะว่าพ่อตาท่านไม่ชอบครับ และส่วนการแก้บนนะครับจะทำกันในวันอังคารกับวันเสาร์ถือว่าเป็นวันแรงครับอังคารหมายถึงดาวทหารส่วนวันเสาร์ก็เด่นทางเรื่องไสยศาสตร์ครับที่ใครหลายๆคนเรียกกันว่าเสาห้านั่นแหละครับ และนอกจากนี้ครับเมื่อขอโชคลาภใหญ่ๆหรือว่าถูกรางวัลใหญ่ๆมาเนี่ยหลายๆคนครับก็จะมาจุดประทัดถวายท่านบางคนก็บนไว้ครับว่าถ้าเกิดว่าสำเร็จต่างๆเนี่ยจะมาถวายประทัดท่านกี่นัดกี่นัดครับซึ่งเวลามาบนเนี่ยก็ต้องบนบอกท่านนะครับว่าถ้าสำเร็จแล้วลูกจะมาถวายประทัดทั้งหมดกี่เสียงนะครับบางคนก็เรียกเป็นนัดนะครับแต่ถ้าเกิดมาบนที่นี่ให้เรียกเป็นเสียงนะครับเช่นถ้าเกิดสำเร็จแล้วจะมาถวาย 5,000 เสียงอะไรก็ว่าไปนะครับแต่อย่าลืมนะครับห้ามบนด้วยสุราหรือของมึนเมาและอาหารคาวทุกชนิดครับ
ครับ ตอนนี้ก็เรากำลังจะเดินทางกลับไปภูเก็ตกันแล้วนะครับ โอเคครับ ครับก็ เดี๋ยว EP หน้านี้นะครับ จะพาทุกคนไปยังสถานที่ไหนกันอีกนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยว EP ถัดไปผมจะพาไปที่ไหนกันอีก ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ